มีครับผมมีครับมีครับ
นี
นี่่สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอทิวนะครับผมวันนี้ก็จะไปหาอะไรกันนะครับผมที่ภาคเหนือนะน้องน้องน้อง อันนี้จะไปหาอะไรกัน
หารถด่วนครับ
หารถด่วน รถด่วนมีอยู่ในป่าด้วยเหรอรถด่วนนี่คือตัวอะไร
หนอนไม้ไผ่ครับ
หนอนไม้ไผ่มาดูกันครับว่าจะเจอหรือเปล่าไป แต่นั่นน่าจะมีแน่ใช่ไหม ไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในป่าไผ่แล้วทุกคน
ไม่เข้า
มาครับผม นี่ของแท้ครับพี่คนนี้ครับ นี่ฮะ
เจอเปล่า
เจอป่ะไม่รู้
เจอเปล่าไม่รู้นะ
คาดว่า คาดว่าเจอไหมครับพี่อ้น
โอ้โหไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตอบไม่ได้เลย
ชอบเลย
รอติดตามชมอย่างเดียวนะฮะ
วันนั้นมันจะไม่แพงไง
ถ้าที่บ้าน ถ้าแถวบ้านใครมีรอยไม้ไผ่ที่แบบว่าโดนฟันแบบนี้ ไม่ต้องอะไร ฝีมือไอทิวแน่นอน
เจอแล้วครับทุกคนเจอแล้วเจอหนอนแล้วหนอนรถด่วนนะครับเป็นยังไงนะฮะน้องไหน ไหนครับ นี่
จับออกมาเลย
แพงนะครับเนี่ยแพงนะครับจะให้มือล้วงนะครับนี่มือล้วงก็คือคุณฝ้ายเอา มือล้วงหนอนรถด่วน
อุ้ยมันนิ่มๆอ่ะ
ได้ไหม
น่าจะได้ นี่ไง
นี่ แพงนะครับเห็นอย่างนี้นะครับนะ นะเดี๋ยวเรามาถามครับ พี่อ้นครับ โลเท่าไหร่พี่
โลสิบขีดโลสิบขีด
โดนแล้ว โดนแล้ว
โลละแปดร้อย
แปดร้อยโอ้โห
รวย
รวย รวยแต่กว่าจะได้ดิ
เอานี้รวย
พี่ นี่นะครับโลละแปดร้อยนะฮะเขาขายกันอยู่นะครับ
โลแปดร้อย
เขาเรียกอะไรพี่รถด่วนเฉยๆเนี่ยนะ
รถด่วนรถด่วนรถด่วน
นี่ฮะรถด่วนที่ไปทอดกินนะครับผม
กินสดดิ
อยู่จากไม้ไผ่
เสียงมากินสด
นี่นะฮะ
กินสด
อย่าอย่าเชียร์ดิเฮ้ย
กินสดกินสด
อย่าเชียร์ดิ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในจะเยอะขนาดไหนขนาดผ่ามาแค่นี้ครับดู โอ้โหยังเยอะขนาดนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวให้พ่อเป็นคนผ่านะฮะ
มันนิ่มๆ
มีครับผมมีครับมีครับ
นี
น่ี่ ตัวอ้วนนะพ่อนะ รับชมอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะฮะ
ส่วนตัวน้องทิวอยู่จังหวัด
น่านครับผมใครจะมาเที่ยวนะครับเหมือนเดิมครับที่เดิมครับต้นมางกลางนานะครับเป็นที่พักห้องพักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมากันได้นะราคาย่อมเยาวด้วยนะครับถูกมากนะครับเป็นลานกลางเต็นท์บ้านเล็กบ้านอะไรพี่ริมนา
ริมนาริมน้ำ
ริมน้ำมีหมดนะครับผมนี่อันนี้เจ้าของครับ
ครับ
นายจะมาสนใจมาเที่ยวน่านก็มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นไว้ให้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ